สวัสดีครับ วันนี้ได้หินเจียรมาตัวหนึ่งนะ จากตลาดนัดคลองถม ใช้ไม่ได้นะครับ เสียแล้วจะมาซ่อมดู อะไรเสีย จะมาลื้อดูกันเลยครับ มีน็อตตัวหนึ่งนะข้างหลัง ถอดเลยครับ ถอดเสร็จดึงออกได้เลยครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะ โอ้รู้สึกว่าจะไม่มี ถ่านนะ แปรงถ่านตรงนี้นะครับ 2 ตัว สวิตช์ก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวซื้ออะไรมาใส่ลองดูก่อนว่าใช้ได้ไหม หลังจากซื้ออะไรมานะครับ อันนี้จะเป็นแปรงถ่านนะ ยี่ห้อนี้ ก็จะเป็น CB 325นะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน จากครั้งที่แล้วที่ถอดไว้นะครับ จะเปลี่ยนสวิตช์เลย มีน็อต2ตัวนะครับ ขันออก ขยับขึ้นมาก่อน ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ น็อต2ตัว เสร็จละ ใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ สั่งจากแอปก็ได้นะครับ อันนี้ ในแอปมี นี่ครับ ใส่พอดีเลย ขันน็อตเข้าไป ขันแน่นๆนะครับ เดี๋ยวสปาร์ค เสร็จแล้ว กดเข้าไปเลย นี่เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ เปลี่ยนถ่านกันเลยครับ นี่ก็งัดขึ้นมานะ นี่ครับซองใส่ถ่าน อันนี้เวลาซื้อดูแบบนี้นะครับ จะมีรหัสตัวเครื่องอยู่ M9513 M9513 ก็จะเป็นถ่านเบอร์นี้นะครับ ถ่านก็จะประมาณนี้ ใส่เลยครับ ใส่ประมาณนี้นะ กดเข้าไป นี่นะจะมีซองใส่ที่เสียบอยู่ครับ มีสล็อตใส่ เสียบลงไป ประมาณนี้ นี่ครับเสร็จแล้วง่ายๆ จับไว้สักหน่อยนะครับ ยัดลงไป แค่นี้ครับ ขันน็อตเลย มาดูอีกข้างหนึ่งครับ น็อตล็อกมี2ตัวนะ งัดขึ้นได้เลย ออกแล้ว ใส่ถ่านเข้าไปครับ นี่นะ ถ่านจะพอดีซองมันพอดีเลยครับ เสียบเข้าไป ประมาณนี้ จับไว้สักหน่อย เดี๋ยวมันดีดครับ ใส่ลงไปที่เดิม ขันน็อตครับ ลองทำดูครับ ไม่ยาก ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว เร็วมาก ใส่ฝาครอบรองก่อน นี่ครับ พอดีเลย ขันน็อตเข้าไป เพื่อกันไฟช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการวัดก่อนนะ วัดด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ ประมาณนี้นะเห็นไหม วัดอย่างนี้เลยครับ สองขั้ว ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองปิดเปิดสวิตช์ดู นี่นะครับใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเลย เปิดแล้วนะครับ ใช้ได้ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ